เสพติด นะครับก็ ระวังรถนะครับช่วงนี้รถของเราเยอะรณรงค์ยาเสพติดครับ ครับ ไม่ เสพนะครับไม่ค้านะครับไม่ว่าจะเป็นกัญชา บุหรี่นะครับ ยาเสพติดสาร ตอนนี้ครับทีมงานรณรงค์ของเราล่วงไปแล้วหนึ่ง ล่วงไปแล้วสอง คำขวัญประจำปีนะครับในการรณรงค์ยาเสพติดก็คือ ทิศตะวันตกนะครับ บรรยากาศดีครับ นะครับ ถ่ายไม่ตรง เออนี่ครับวันนี้มารณรงค์ต่อ ให้หายเร็วๆครับ นี่ครับต่อต้านยาคำ นะครับร้านครูบีครับบุษราคำการค้าครับ อ่านี่ครับเรามารณรงค์ต่อต้านยาเสพติดครับวันนี้ไม่ใช่เหมือนรถมือสองนะครับ บุหรี่มือสองหมายถึงว่าเราไปรับควันบุหรี่ นะครับโดยไม่รู้ตัวจากคนรอบข้างนะครับเช่น มีผู้ปกครองสูบบุหรี่แต่เราก็ไปสูบ วันนี้ครับลูกหลานออกมาเดินต่อต้านยาเสพติดครับ ลูกหลาน นะครับ เรียกอะไรคุณได้ อ๋อ